เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมปดิพัทธ์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขต1พรรคก้าวไกลครับผมขออภิปรายตามญัตติที่ทางคณะรัฐมนตรีได้เสนอต่อรัฐสภาตามที่ระบุไว้ในประเด็นที่3นะครับว่าในการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นมีการกระทำที่ผิดกฎหมายและไม่อยู่ในความมุ่งหมายของเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญครับ สิ่งที่เกิดในการชุมนุมนะครับผมเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกหลายท่านว่าหลายคำพูดและหลายการกระทำเนี่ยฟังแล้วไม่สบายใจ แต่สิ่งนี้เกิดจากอะไรครับถ้าเราได้ย้อนกลับไปดูสักเล็กน้อยนะครับข้อเสนอที่ฟังแล้วมีเหตุมีผลเนี่ยพูดครั้งแรกในวันที่3สิงหาคม แต่ว่าในการพูดที่มีเหตุมีผลและอยู่ในบรรยากาศที่สงบสันตินั้นผู้ที่ปราศัยผู้ที่นำเสนอเหตุผลนั้นถูกจับกุมนะครับถูกดำเนินคดี สิ่งนี้เองทำให้เวทีที่จะพูดเรื่องของการปฏิรูปสถาบันด้วยเหตุผลเนี่ยถูกเจือปนไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกและกลายเป็นการแสดงออกที่รุนแรงขึ้น ตามที่ได้ฟังการอภิปรายตลอดทั้ง2วันนะครับสิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือสมาชิกรัฐสภาหลายท่านเชื่อในกระบวนการของรัฐสภาว่าเราจะสามารถนำข้อเรียกร้องของประชาชนมาพูดคุยกันอย่างอดทนและมีวุฒิภาวะได้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ยอมรับนะครับว่าหลายอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่พวกเราคุยกันก็คือว่าเราไม่ต้องการความวุ่นวายและป้องกันการกระทบกระทั่งซึ่งจะนำมาซึ่งการสูญเสียของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลเห็นด้วยนะครับและทางเราอยากจะเสนอว่าถ้าเราจะคุยเรื่องนี้กันอย่างปลอดภัยตรงไปตรงมาและอยู่ในเจตนารมณ์ที่ดีที่สุด รัฐสภาและเครื่องมือของระบอบประชาธิปไตยจะเป็นคำตอบของเรื่องนี้และพวกเราจะสามารถทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎรของทุกกลุ่มได้ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่มีการเรียกร้องในการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยรัฐบาลก็มีการใช้มาตรการหลายอย่างเพื่อหยุดข้อเรียกร้องนี้นะครับ แต่ท่านประธานครับไม่ว่าการดำเนินงานจะ รุนแรงขนาดไหนทั้งเป็นการดำเนินคดีข้อหาที่ร้ายแรงทั้งการจับกุมคุมขังนะครับและการสลายการชุมนุมแต่ทำไมล่ะครับการชุมนุมจึงยังมีดำเนินต่อไปกระจายอยู่ทั่วประเทศและข้อเรียกร้องของพวกเขาก็ยังคงแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมไม่มีการถดถอยลงไป นี่แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่านี่เป็นคำถามแห่งยุคสมัยนะครับ เราปฏิเสธความจริงไม่ได้แล้วว่าจากบทสนทนาที่เราเคยคุยกันในโต๊ะอาหารในวงเล่าหรือในกลุ่มเพื่อนสนิทตอนนี้กลับมาเป็นประเด็นทางสาธารณะมันหมายความว่านี่คือคำถามแห่งยุคสมัย แทนที่ผู้ใหญ่จะใช้วิธีปิดปากปิดตาปิดหู ทำไมเราไม่ทำหน้าที่ในการตอบครับในการถามกลับหรือทำให้ ผู้ชุมนุมหรือเยาวชนของเรามีโอกาสได้พูดมากขึ้น ผมคิดว่าเรื่องนี้ทางรัฐสภาของเราตัดสินใจให้ดีได้นะครับเพราะถ้าเราตัดสินใจไม่ดีเราอาจจะต้องเสียใจในภายหลังเพราะความรุนแรงอยู่ที่ถนนแล้ว ผมอภิปรายในตอนนี้นะครับผมมีความเคารพต่อพี่น้องที่ออกมาแสดงต่อความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างสงบสันติ ในขณะเดียวกันผมก็เคารพต่อพี่น้องที่ออกมาแสดงถึงความเรียกร้องความยุติธรรมความเท่าเทียมและการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างสงบสันติเช่นกัน นอกจากนี้นะครับผมยืนอภิปรายที่นี่เนี่ยผมเข้าใจว่าครอบครัวนับแสนแสนครอบครัวนะครับ มีบรรยากาศที่ลูกเห็นไม่ตรงกับพ่อแม่พ่อแม่เห็นไม่ตรงกับลูกเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจชิงชังบาดหมางกันในครอบครัว ผมเข้าใจถึงบรรยากาศในโรงเรียนที่ครูไม่เห็นไม่ตรงกับนักเรียนนักเรียนเห็นไม่ตรงกับครู มีการต่อว่าประท้วงท้าทายและใช้ความรุนแรงในหลายรูปแบบ คำถามคือพวกเราเสียใจใช่หรือไม่ ในการที่เราต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่ตัวเองเห็นว่าถูกต้อง แต่ในทางเดียวกันเราต้องทำร้ายคนที่เรารักในคราวเดียวกันนี่เป็นความน่าเสียใจของสังคมไทยที่กำลังแตกสลาย ท่านประธานครับ ข้อเสนอและข้อเรียกร้องหรือข้อคำถามแห่งยุคสมัยนี้นะครับ ถ้าเราตั้งหลักได้เราตั้งสติแล้วฟังได้การข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปซึ่งมีความหมายตรงไปตรงมาคือการทำให้สิ่งนั้นดีขึ้นจะส่งผลดีต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในโลกสมัยใหม่และในบริบทของไทยได้อย่างไร แม้ช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่อ่อนไหวที่สุดแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าที่สุดที่พวกเราจะพูดคุยกันถกเถียงกันอย่างสันติและแสวงหาฉันทามติร่วมกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมอยากจะขอนำเสนอทางออกนะครับว่าเราจะใช้กลไกของรัฐสภาและเครื่องมือในประชาธิปไตย ทำให้บทสนทนาเรื่องนี้ดีกว่านี้ได้หรือไม่ไม่มีการใช้ถ้อยคำที่จาบจ้วงกล่าวร้ายแต่เป็นการพูดคุยหารือถามคำถามกันด้วยเหตุและผลนะครับ ทำไมเราต้องพูดคุยเรื่องนี้กันในสภาครับเพราะสถาบันทางการเมืองทุกประเภทนะครับ ต่างล้วนแต่ต้องเผชิญช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนั้นจะทำให้สถาบันนั้นสามารถอยู่ต่ออย่างมั่นคงได้ในบริบทของสังคมและโลกที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ แน่นอนผมไม่อยากจะยกตัวอย่างต่างชาติเยอะเกินไปนะครับแต่ผมจะพูดถึง รูปแบบคลาสสิกของประเทศอังกฤษที่เมื่อมีการปรับตัวแล้วนะครับเพราะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1200 เนี่ย การที่มีการปรับตัวนะครับและไม่ใช่การปรับตัวแค่ของสถาบันกษัตริย์นะครับแต่ทั้งสังคมร่วมกันมันทำให้เกิดความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายเกิดหลักนิติธรรมเกิดขึ้นและนำไปสู่หลักการสากลที่เรียกว่า the king can do no wrong ไม่มีผู้ใดที่มีและใช้อำนาจทางการเมืองได้โดยปราศจากความรับผิดชอบ และเพื่อไม่ให้กษัตริย์ต้องรับผิดจึงต้องไม่ให้กษัตริย์กระทำการใดๆเว้นแต่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ การปฏิรูปแบบนั้นนะครับแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของประเทศอังกฤษ แต่ทำให้สถาบันนั้นยืนหยัดยั่งยืนสง่างามสถาพรได้แม้จะเจอกับความท้าทายอีกหลายต่อหลายครั้งนะครับจนถึงปัจจุบัน อีกประเทศหนึ่งที่เราไม่อาจจะหลีกเลี่ยงที่จะเอ่ยได้นะครับก็คือประเทศญี่ปุ่น สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างมากจากการพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง แต่จากการปรับตัวครั้งใหญ่ องค์พระมหาจักรพรรดิเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสมมุติเทพอีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ ทุกๆกิจกรรมสาธารณะของพระองค์จะต้องรายงานต่อรัฐสภาให้ทราบก่อนเสมอ การปรับตัวครั้งนี้นะครับ ไม่ได้ทำให้อำนาจบารมีของท่านตกต่ำลงแต่อย่างใดแต่กลับยิ่งส่งเสริมให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของญี่ปุ่นนั้นสง่างามเป็นที่รักของประชาชนไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนก็ตาม ในส่วนของประเทศไทยนะครับ ในเมื่อเรายังไม่เคยถามทุกคนอย่างตรงไปตรงมาจริงๆถึงความคิดที่เรามีต่อระบอบการเมืองการปกครองของประเทศไทย ผมก็ขอใช้ข้อสันนิษฐานอย่างนี้ครับว่าความคิดของคนไทยก็จะกระจายตัวนะครับถ้าผมไม่สามารถแสดงภาพได้นะครับก็คือเป็นกราฟแบบปกติที่เป็นระฆังคว่ำก็คือน่าจะมีคนส่วนน้อยๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่ต้องการระบบการเมืองการปกครองแบบปัจจุบันและต้องการเปลี่ยนเป็นระบอบอื่น หรือต้องการที่จะเปลี่ยนประเทศไทยให้กลายเป็นระบอบแบบสมบูรณาสิทธิราชย์ก็อาจจะมีในประเทศไทย แต่ผมจะไม่ขอกล่าวถึงนะครับเพราะทั้งสองรูปแบบเป็นการผิดต่อรัฐธรรมนูญมาตราที่ 255 คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองและไม่อยู่ในอเจนดาของใครทั้งสิ้น แต่เมื่อมีสถานการณ์หนึ่งๆเข้ามานะครับ ในการผ่านกาลเวลาเนี่ยจำนวนประชากรที่เชื่อในอุดมการณ์นะครับ ถ้าดูจากทางซ้ายสุดเนี่ยก็คือเป็นเสรีนิยมแบบประชาธิปไตยทางขวาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของระบอบที่มีพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์มากขึ้น มันก็อาจจะมีการเคลื่อนตัวไปเคลื่อนตัวมาของประชากรที่เชื่อแบบใดแบบหนึ่งนะครับ แต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับว่า ถ้าเกิดทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและประชาชนจะต้องเชื่อแบบใดแบบหนึ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่แสดงว่าระบอบของเราไม่แข็งแรงนะครับ ระบอบที่แข็งแรงก็หมายความว่าเป็นระบอบที่มั่นคงและไม่ยึดติดกับแค่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และความสำคัญในเรื่องนี้ก็คือว่ากว่าที่เราจะมีระบอบที่แข็งแรงตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สิ่งสำคัญคือมันถูกแทรกแซง โดยการรัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่าจนเราล้มลุกคลุกคลานมากว่า 88 ปีเราก็ยังไม่ลงตัวว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเราจะไปต่อในสมัยใหม่อย่างไร นี่เป็นที่มาครับที่ทำให้ตอนนี้ ทาง มีข้อเสนอในการปฏิรูปจากหลายฝ่ายและผมจะยืนยันว่าไม่ใช่แค่จากฝ่ายผู้ชุมนุมนะครับ เมื่อเราดูในรัฐธรรมนูญนะครับสถาบันเนี่ยเป็นองค์กรที่มีตำแหน่งแห่งที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันจึงถูกปรับปรุงแก้ไขได้เพื่อให้มีความเหมาะสมกับยุคสมัยดังที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับและจริงๆไม่เคยมีครั้งใดที่เราบอกว่าห้ามแตะ ในการแก้ไขหมวดใดบทหนึ่งของรัฐธรรมนูญ ถ้าเราจะมีการพูดคุยกันให้อยู่ในกลไกที่ดีนะครับผมคิดว่านี่คือเวทีของการสร้างฉันทามติที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะตกใจจนเกินไป และปิดทุกข้อเสนอที่เข้ามา ทางออกของเรื่องนี้คือเรากำหนดกรอบในการคุยกันดีไหมครับ เรากำหนดกรอบในการตั้งกติกาของรัฐสภาร่วมกันและการที่เอาข้อเสนอมาคุยในกรอบเหล่านี้ ผมคิดว่าจะลดทอนบรรยากาศทางการเมืองที่ท้องถนนได้เป็นอย่างดีนะครับ หลักการเหล่านี้ผมคิดว่าเราใช้เวลาสั้นๆตอนนี้คุยกันคงไม่ครบถ้วนนะครับ แต่หลักการที่ผมอยากจะวางไว้ก็คือไม่ว่าท่านจะ ชื่นชอบระบอบการเมืองการปกครองแบบไหนก็ตามเราต้องการความโปร่งใสมากขึ้นจริงไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นหลักที่เราสามารถยึดเอาไว้ได้ว่าไม่ว่าจะจัดสรรตำแหน่งแห่งที่และอำนาจต่างๆในรัฐธรรมนูญทุกองค์กรที่เกิดขึ้นและมีแห่งที่อยู่ในรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องมีความโปร่งใสมากขึ้น ประการที่2ก็คือจะต้องมีการตอบรับต่อสาธารณะ เพราะองค์กรที่เกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญจะต้องมีความรับผิดชอบ ต่อสาธารณะหรือที่เรียกว่าเป็น accountability จากประสบการณ์ทางการเมืองของผมที่เป็นสสใหม่นะครับผมเพิ่งเป็นสส ไม่ถึง2ปีดี เวลาที่เรามีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับ ดูเหมือนว่าสภาจะมีวัฒนธรรมที่บอกว่าเราไม่สามารถตรวจสอบงบประมาณเหล่านี้ได้อย่างง่ายนัก อย่างตอนที่ผมไปรับเอกสารการแปลญัตตินะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ให้คำแนะนำด้วยความหวังดีนะครับว่า2หมวด ไม่ควรจะไปต้องไปแปลญัตติ สิ่งเหล่านี้เองทำให้เราตั้งข้อสงสัยครับว่าทำไมการตรวจสอบหน่วยงานที่เจาะจงแบบนี้จะมีความแตกต่างกับหน่วยงานอื่น หรือแม้แต่การทำงานของกรรมาธิการงบประมาณนะครับเมื่อต้องตรวจสอบโครงการในพระราชดำริก็เต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยชี้แจงน้อยกว่าหน่วยงานอื่นและเมื่อเราตรวจพบความผิดปกติในโครงการ กรณีล่าสุดในปีงบประมาณนี้นะครับก็คือโครงการเขื่อนเหมืองตะกั่วที่จังหวัดพัทลุง ก็พบว่าเป็นโครงการที่มีที่มาที่ไปและกระบวนการที่ไม่โปร่งใสของราชการเอง ท่านประธานครับ การปิดบังการตรวจสอบจากตัวแทนประชาชน ไม่ได้ทำให้ระบอบสถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงขึ้น เพราะเป็นการป้องกันโดยใช้ความกลัว ไม่ใช่เป็นการป้องกันโดยใช้ความรัก และเมื่อเราใช้ความกลัวในการปิดบังข้อเท็จจริงผมเกรงเหลือเกินว่านี่จะไม่เป็นการส่งเสริมความมั่นคงสถาพรของสถาบันเลยนะครับ ถ้าข้อเสนอต่างๆของผู้ชุมนุมและข้อเสนอต่างๆของนักวิชาการถูกหยิบยกเข้ามาในพิจารณาในกรอบของความโปร่งใส ผมกลับคิดว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทุกองค์กรที่เกิดขึ้นและมีตำแหน่งแห่งที่ในรัฐธรรมนูญสามารถอยู่ต่อได้อย่างมั่นคง ประการที่2คือการตอบรับต่อสาธารณะนะครับ แทนที่เราจะปฏิเสธคำถามแทนที่เราจะปฏิเสธข้อเสนอ เราเอาข้อเรียกร้องเหล่านี้มาพิจารณาดีไหมครับถ้ามันโปร่งใสมากขึ้นและมีการตอบรับต่อสาธารณะหรือมี accountable ที่ดีขึ้น เราจะน่าจะหยิบยกมาคุยกันด้วยเหตุผลได้ ผมยกตัวอย่างเช่นในหมวดที่2เรื่องบทบาทของผู้สำเร็จราชการและองคมนตรี เราก็ควรจะต้องมาหารือกันใหม่ไหมครับว่ามันส่งเสริมผลประโยชน์ของประชาชนและความโปร่งใสหรือไม่ นี่เป็นเหตุผลครับที่พรรคก้าวไกลเสนอว่ารัฐธรรมนูญทุกหมวดควรจะต้องกลับมาคุยกันได้เมื่อคุยกันเสร็จแล้วอาจจะไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเลยก็ได้นะครับแต่เราเข้าใจที่มาที่ไปเราเข้าใจเหตุผลของการไม่เปลี่ยนแปลงนั้นๆและนี่คือความโปร่งใสของทางรัฐสภาที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนได้ มีคำถามสำคัญนะครับ อย่างเช่นกรณีที่มีผู้ชุมนุมไปที่สถานทูตเยอรมันเมื่อคืนว่าการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประทับที่ต่างประเทศจะมีผลกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดิน และมีความผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือไม่ สภาต้องเป็นผู้ตอบนะครับไม่ใช่มีหน้าที่ไปจับคนที่ถาม สองอย่างนี้นะครับผมคิดว่า เป็นหลักที่เรายึดเอาไว้ได้เพราะนี่น่าจะเป็นหลักสากลนี่น่าจะเป็นหลักที่เป็นคอมมอนของทุกๆคนว่าเราต้องการระบบที่แข็งแรงโปร่งใสและรับผิดชอบต่อสังคมเพราะฉะนั้นข้อเสนอ10ข้อของผู้ชุมนุมครับ เราไม่ต้องจับมามัดรวมกันเป็นข้อเดียวเรามาคุยกันทีละข้อได้ครับ ข้อเสนอเช่นบอกให้เราพิจารณาที่จะลดงบประมาณเพื่อสอดคล้องกับงบประมาณแผ่นดินฟังขึ้นไหมครับในปีหน้าที่เราจะเจอกับการถดถอยของเศรษฐกิจที่ตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่ง ข้อเสนอของหลายท่านนะครับเช่นท่านบรรยงพงษ์พาณิชย์เสนอให้มีการท่านไม่ได้พูดตรงๆนะครับ แต่มีการพูดว่าเราจะอาจจะต้องคุยกันเรื่องของพรบจัดระเบียบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ปี 2561 ใหม่ หรือพรบบริหารราชการในพระองค์ที่มีความแตกต่างเป็นอย่างมากนะครับสำหรับรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10
ครับเอสท่านอ้าง ถึงบุคคลภายนอกใช่ไหมครับ รับผิดชอบนะครับ
ท่านบรรยงเขาโพสต์ใน Facebook นะฮะก็เลยพูดได้นะครับ
ครับ นั่นแหละเป็นของบุคคลภายนอกเมื่อท่านมาท่านรับผิดชอบนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับ
แต่รัฐสภาก็ ไม่สามารถนำกลับมาทบทวนความเหมาะสมได้ อาจจะเป็นการจัดสรรใหม่เพื่อกลับไปก่อนรัฐประหารปี 2557 หรือเป็นข้อเสนอของผู้ชุมนุมที่อยากให้กลับไปก่อน รัฐประหารในปี 2490 นะครับ ทั้งหมดเหล่านี้เราก็นำมาถกเถียงกันสิครับพูดคุยกันในสันติวิธีผมคิดว่าข้อเรียกร้องบนท้องถนนที่เป็นความโกรธเกรี้ยวการจาบจ้วงจะหายไปทันทีเพราะเราสามารถพูดคุยกันเรื่องนี้ได้ในรัฐสภา ปัญหาคืออย่างนี้ครับท่านประธาน แม้ว่าเราอยากเห็นความโปร่งใสมากขึ้นและการรับ ตอบรับกับสาธารณะมากขึ้นมันถูกแทรกแซงและทำลายโดยการปฏิวัติรัฐประหารด้วยเหตุผลต่างๆ และหนึ่งในเหตุผลที่ Simple ที่สุดไม่ต้องการคำอธิบายที่สุดก็คือการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นี่เป็นการเอาสถาบันออกไปจากประชาธิปไตยยิ่งทำให้สถาบันอ่อนแอและอยู่ในวิกฤตการณ์ทำความขัดแย้งทางการเมืองโดยไม่มีความจำเป็นทั้งสิ้นนะครับ เราสามารถทำเรื่องนี้ได้นะครับผมขอใช้เวลาสัก4นาทีสุดท้ายนี้เสนอข้อเสนอว่าสภาเราสามารถหยุดยั้งความรุนแรงและทำให้ข้อเสนอเรื่องนี้ถูกคุยกันในวัฒนธรรมที่ดีได้อย่างไร เราจะหยุดยั้งความรุนแรงได้ครับเมื่อเราเริ่มต้นคุยเรื่องนี้เพราะจะไม่มีการจาบจ้วงจะไม่มีการเรามีกติกาในสภาในการพูดคุยกันผู้ที่ถูกพาดพิงมีโอกาสชี้แจง ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ครับกรอบกติกาของรัฐสภาเป็นเรื่องที่รอบคอบที่สุดที่เราจะพิจารณาเรื่องต่างๆของผู้ชุมนุมนะครับ ถ้าเราสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ร่วมกันเราจะป้องกันไม่ให้สถาบันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ตอนนี้รัฐบาลชุดนี้หมดความชอบธรรมไปตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยมีความชอบธรรมด้วย แต่พลเอกประยุทธ์และรัฐบาลจะต้องหยุดการนำการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นความชอบธรรมเดียวที่เหลืออยู่ เพราะนอกจากจะทำให้พวกท่านดูตกต่ำแล้วนะครับ ยังไม่ส่งผลดีต่อสถาบันและภาพลักษณ์ของพระองค์เลยแม้แต่น้อย เราจะสร้างฉันทามติและก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยเครื่องมือของประชาธิปไตยได้ครับผมเห็นสมาชิกหลายท่านได้มีโอกาสพูดถึงการแต่งตั้งคณะทำงานนะครับ หรือการตั้งกรรมาธิการ ขึ้นมาแสวงหาข้อเท็จจริงและศึกษาข้อเสนอด้านการปฏิรูปสถาบันของทุกฝ่ายนะครับ ผมเห็นด้วยกับท่านมงคลกิจนะครับเราไม่ต้องฟังจากผู้ชุมนุมครับเราฟังจากผู้ที่ต้องการปกป้องสถาบันในมุมมองของพวกเขาได้ด้วยว่าทำอย่างไร ในยุคสมัยของพวกเราที่เราอยู่ร่วมกันเราจะสามารถถกเถียงเรื่องนี้และหาฉันทามติได้เรื่องไหนคุยกันได้คุยกันก่อนเรื่องไหนที่ยังคุยไม่ได้ก็ศึกษาเพิ่มเติมแบบนี้นะครับผมคิดว่า นี่คือกลไกของระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับ แต่การตั้งกรรมการอย่างเดียวเป็นเรื่องดีนะครับแต่ไม่พอครับเพราะต้องหยุดจับกุมดำเนินคดีต่อผู้ชุมนุมรายวันด้วยเพราะนั่นเพิ่มการปิดปากเพิ่มความโกรธเกรี้ยวของผู้ชุมนุม และก็มวลชนที่ต้องการคำตอบในเรื่องเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อเสนอก็คือให้เราเพิกถอนพรกฉุกเฉินนะครับและคดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นต่อผู้ชุมนุม และให้แกนนำได้เข้ามาหารือกับทางรัฐบาล ในบรรยากาศและสถานที่ที่ปลอดภัย นอกสภาเราสามารถจัดเวทีเสวนาได้นะครับกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเคยจัดแล้วนะครับ นำกลุ่มแกนนำต่างๆมาพูดคุยหารือกัน เมื่อเขาถอดหมวกของแกนนำออกไม่อยู่ในบรรยากาศของการปลุกเร้าไม่จำเป็นต้องนำมวลชนแต่นั่งคุยกันในฐานะของคนไทยด้วยกันทุกคนมีเหตุผลทุกคนพร้อมที่จะรับคำถามทุกคนพร้อมที่จะรับการท้าทายจากอีกฝั่งหนึ่งและบรรยากาศที่ผมยืนยันว่าเราสามารถจัดได้ แต่ถ้าในสภาพูดไม่ได้ ในกรรมาธิการพูดไม่ได้ ในมหาลัยพูดไม่ได้นะครับที่สุดท้ายที่ประชาชนจะพูดคือถนนครับท่าน และผมไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับ อันสุดท้ายคือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ย พวกเรายังยืนยันนะครับว่า ด้วยเจตจำนงที่ดีของเราในการทำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น เราจำเป็นต้องการเหตุและผลและที่มาที่ไปรวมถึงการพิจารณาทุกหมวดใหม่โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองทั้งสิ้น ทางออกของเรื่องนี้นะครับ เราพูดคุยกันมา2วันเต็มนะครับแต่ในวันนี้เราต้องมี action นะครับ สภาของเรากำลังถูกกล่าวหาว่าเรามาคุยเรื่องนี้ถ่วงเวลา หรือว่าเป็นสภาปาหี่แต่ถ้าเรามี action ในการตั้งกรรมการกรรมาธิการหรือมีหัวข้อหรือแม้แต่ประชามติที่หลายท่านเสนอนะครับเรามีความคืบหน้าในเรื่องนี้ผมคิดว่าจะเป็นก้าวแรก ในการที่เราจะเดินหน้าเรื่องนี้ไปด้วยกัน เรามีเรื่องที่ต้องทำอีกมากนะครับ เพราะคุณประยุทธ์เนี่ยทำความเสียหายให้กับประเทศและระบอบการเมืองของเรามากเหลือเกิน แต่สิ่งที่เราจะต้องหยุดความเสียหายร้ายแรงและความแตกสลายของสังคมทันทีในวันนี้ คือใช้กลไกของสภารับฟังและศึกษาข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม ในเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ มันคือการปฏิรูประบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในบริบทของประเทศไทยนี่แหละครับมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แยกออกจากกันเลยครับเป็นเรื่องการปฏิรูปการเมืองครับท่าน และการเมืองของเราบิดเบี้ยวพิกลพิการจากการก่อการกบฏรัฐประหาร ซึ่งเรื่องนี้เราต้องแก้ไขและรับผิดชอบร่วมกันจนนำไปถึงระบอบที่เราสามารถมีฉันทามติและเป็นระบอบการเมืองการปกครองที่มั่นคง พระมหากษัตริย์อยู่อย่างมั่นคงสถาพร และสามารถที่จะผ่านกาลเวลาที่ท้าทายแบบนี้ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านปฏิพัฒน์